สวัสดีครับผม หนูทดลอง Lazada กลับมาอีกแล้วครับผม มาคราวนี้ก็รีวิวครับ รองเท้ากีฬาราคาถูกจาก Lazada อีกแล้ว ราคา 163 บาทนะครับผม 163 ใช่ไหม 163 หรือ 136 เนี่ยผมสับสนตัวเลข ครับผม ดูเลยนะครับ แกะออก จะได้รู้ว่าสั่ง Lazada แล้วเราจะเจออะไรแบบนี้ ดูนะครับ อันนี้เพิ่งแกะจากซองนะครับ โอเค ผมพลาดเองแหละ มองเห็นมันเป็นคนละสี จริงมันคือสองสี โอเค <laughs> ก็ ดูเนื้อผ้านะครับ ดูเนื้อผ้าผมว่าโอเคเลยนะ การตัดเย็บนะครับผม นะครับ พื้นรองเท้า ก็พอใช้ครับผม 136 หรือ 163 นี่ผมว่ามันโอเคราคาถูกนะ ดีไซน์ก็พอดูได้ แต่จริงๆผมว่ามันเป็นรองเท้าที่พยายามทำเลียนแบบ Adidas นะ ดูก็รู้ ทำให้มันใกล้เคียง คนดูคนเผินคิดว่า Adidas ลองดู โอเค เบอร์มาตรฐานสวมได้พอดี เบอร์ 44 เบอร์ที่ผมใส่พอดีเลย ผมว่านะครับ ดีไซน์ก็ใช้ได้ หน้าตาก็โอเคนะครับผม ความทนทานอะไรก็เหมือนรองเท้าทั่วไปครับผมที่ขายกันท้องตลาด แต่ความพิเศษของมันคือราคามันถูกมาก จำไม่ได้ว่า136 หรือ 163 พอดีกับหน้าผมด้วย อ้าวไม่ใช่ เพราะฉะนั้นผมว่าก็ ใครสนใจรองเท้าที่ราคาถูกแต่ว่า ไม่สนใจยี่ห้อนะครับผมใช้งานได้ใส่วิ่งออกกำลังกายตามสวนสาธารณะ แนะนำอย่างนี้ดีกว่าครับผม 139 เอง เอ้ย 136 163 ประมาณนั้นแหละนะ ก็ ผมว่าไอ้แบบนี้นะครับ ขายตามร้านไอ้ทั่วไปที่ไม่ใช่ห้างเนี่ย อยู่ที่ 200 ถูกสุดผมเห็นเนี่ย 180 แต่โดยส่วนใหญ่ 200 กว่าขึ้น เพราะฉะนั้นผมว่าเนี่ย 100 กว่าๆนี่ผมว่า คุ้มแหละ นะครับผม ใครสนใจอยากได้รองเท้าถูกๆผมว่า Lazada ดีกว่าครับผม อันนี้ไม่ได้มาโฆษณาให้เขานะครับผม แค่มาบอกให้รู้ว่ามันมีของแบบนี้ในจักรวาลครับ สนใจก็หากันเอาเองครับผม อันนี้ก็ให้ผ่านเลยนะครับผม ก็ใครสนใจก็ลองหาซื้อกันดูครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่เสียสละเวลาดูคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ